เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่ หลุดแล้วพี่น้องหลุดแล้ว ครับพี่น้องก็ได้นะครับตัวหนึ่งครับมาครับเมื่อกี้ ตัวแรกตัวใหญ่ครับมาได้ตัวสองนี่พอจับได้ครับตัวสองครับพี่น้องหมานครับหมานหมานเอาไปย่างครับพี่น้องจัดป้าย สวัสดีครับ FC ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พรานโป๊ยสายล่าก็ว่าสิไป หากับข้าวพี่น้องหากับข้าวมาหาเขียดครับพี่น้อง เพื่อจะได้แน่จัก7-8โต๊ะหรือ10โต๊ะครับพี่น้องพอสิเอามาย่างตำปนครับ จัดไป พี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้อง FC ครับพี่น้องมื้อนี้พรานโป๊ยสายล่าก็ว่าสิ เลาะหาเขียดอีกครับพี่น้องอากาศร้อนๆสิจัดไป เมืองครับพี่น้องสิเป็นจังได จับเขียดรอบสองครับพี่น้อง อากาศร้อนเห็นลายอยู่ครับพี่น้องเต้นปวดบาดปวดบาดอยู่ครับ ตามพรานโป๊ยไปครับ ตัดภาพครับพี่น้อง ตามไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องพอแล้วครับเขียดจิกผมกับเสเอาครับพี่น้อง เอาไปย่างแซ่บๆครับพี่น้องจัดไป เห็นบ่ครับพี่น้อง คือบ่ ดูแล้วพี่น้องดูแล้ว ครับพี่น้องก็ได้นะครับตัวหนึ่งครับมาครับเมื่อกี้ ตัวแรกตัวใหญ่ครับบ่ได้ตัวสองนี่ครับจับได้ครับตัวสองครับพี่น้องหมานครับหมานหมานไปย่างครับพี่น้องจัดป้าย ตามพรานโป๊ยไปครับ สิพ่ออีกครับพี่น้อง เอาไปข้างๆฟาร์มนะครับพี่น้องลายอยู่เขียด หมดเลยครับกินไปเรื่อยครับพี่น้อง ไปจับเขียดนิโมครับ พี่น้องครับ นี่ตัวหนึ่งครับ โอ้ตัวหนึ่งครับพี่น้องมีสองตัวครับพี่น้อง FC เอาตัวนี้ก่อนครับ ปั๊บ โอ้เต้นแล้วเสียจ้อย บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย หามันก่อน บ่เห็นแล้วครับพี่น้อง หายจ้อยเหี่ยวแล้วพี่น้อง ผมยังครับตามไปเลยครับ พอแล้วพี่น้องเขียนโม่ เปิด ครับ ครับพี่น้องมาแล้วครับได้แล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง สองตัวครับ ครับ ไปอีกครับตัวหนึ่ง กดรุ่นครับ ว้ายเห็นไหมพี่น้อง ยอด ออด เห็นไหมพี่น้อง ไปใช่เหรอ อายุครับพี่น้อง ครับพี่น้อง FC ครับ ปลาอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าจับบ่ได้ครับเพิดครับพี่น้องได้3ตัวแล้วครับพี่น้อง ได้3แล้วครับ ไปตามไปเลยครับ ครับพี่น้องพ่อเขียดจิกอีกแล้วครับพี่น้อง ถ่ายภาพให้ FC ในเมืองนะครับพี่น้องจัดป้าย สุดยอดพี่น้อง ครับเมื่อกี้ก็เต้นจ้อยจับบัทันครับพี่น้องตามไปครับ ตามฟัง ในสระน้ำมาพี่น้องหลายครับเขียด ขณะว่าฝนบ่ตกยังออกเต็มนะพี่น้อง ตามเลยครับ ได้แล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้อู้หลายอยู่พี่น้องครับมันออกครับมันฮ้อนครับพี่น้อง จัดไป ใส่คุกก่อน ครับเรียบร้อยครับ ได้4 ตัวแล้วครับพี่น้องตามไปเลยครับ แมงกิโลหลายพี่น้องเอ้ย FC ครับ แมงกิโลแมงจิงหรีดครับ หลายอยู่ครับแมงจิงหรีดครับอู้หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ตั้งใจมาจับมันนะครับพี่น้องจับตะเขียดครับ ตามเลยครับพี่น้อง ครับอันนี้จับแถวลังฟาร์มของ ที่พันป่วยสายลาดเฮ็ดครับพี่น้องจัดไปลังฟาร์มแผ่นไฟครับพี่น้อง บรรยากาศแบบชิวๆครับพี่น้องมื้อนี้ม่วนฮ้อนอากาศฮ้อนแล้วก็เขียดออกครับ ตามเลยครับพี่น้อง ปอดบ่ได้มันแล้วพี่น้องเขาปลาแล้วครับเสียลิบแล้วพี่น้อง พอด ตามพันป่วยไปเลยครับพี่น้องหากับเขาวยามแรงครับพี่น้อง เพื่อได้10 โต้7 โต้ก็พอได้ไปย่างตับปนครับพี่น้อง จัดป่า วางวันนี้ก่อนพี่น้องแล้วลงไปจับในข้างๆฟังครับพี่น้องมันสิเฮียครับ โอ้หลับพี่น้องปุ่นเห็นตาแดงๆพี่น้อง เราตามไปครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอด พับเพียบจับอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย เขียดจิกครับพี่น้องมานี่แล้วครับ พอแล้วครับพี่น้อง พอเต้นเสียรีบพี่น้องบ่ได้ซ้ำ บ่ตะทายคลิปให้ FC ในเมืองครับพี่น้องบ่ก็ซ้ำมันเถอะ ได้แล้วครับพี่น้อง สองตัวได้อีกแล้วครับ ไป ตามไปเอาไปใส่คู่ครับพี่น้อง ครับ ได้พอ ปนแล้วพี่น้อง ได้พอปนแล้วครับ ก็หาหกตัวแล้วพี่น้อง เมื่อกี้เห็นเต็มไปใส่น้องเมื่อกี้เขียด สร้างมันปล่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเฮ็ดเลนเฮ็ดเลนขึ้นมา3ตัวแล้วพี่น้องแล้วสิจับกันได้บ่ครับพี่น้องตัวนี้ ปั๊บ นี่ มาแต่เฮ็ดเลนพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮ็ดให้ FC ในเมืองก็ยัน ครับพี่น้อง มัน จัดไปครับเอาไว้ก่อนพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับ ตามไปเลยครับพี่น้อง ปอดพี่น้อง เห็นแล้วมาไกลครับพี่น้องเนาะ ยางไปจับครับเขียดจิกครับพี่น้อง สิได้บ่ตัวนี้ สันน้ำยันตกน้ำพี่น้องเอ้ย เอารุ่นครับพี่น้องแล้วตัดภาพครับพี่น้องเพื่อยันกล้องตกครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง FC มานพี่น้อง ครับนี่ คือแล้วพี่น้องสุดยอดจัดไป ตัดภาพกัน ครับ วนไปวนมากันพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง FC ครับ เขียดจิกกับเขียดโมกครับพี่น้อง กินบ่เลือกครับพี่น้อง คืออาหารนี่ พอแม่เฮาสอนมาแต่น้อยจนใหญ่ครับพี่น้องมาแต่กินเลือกก็อดครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง FC ปอดปอดเข้าป่าหกแล้ว ลัดก่อนลัดก่อน เต้นไปไสมาบ่รอดดอกสิคุบให้ได้จนได้ล่ะมึงเอ้ย ปั๊บนี่ขี้แตก เอาจนได้ครับพี่น้องนี่ ลงทุนเหรอขนาดนี้เราคุบพอถึงน้ำครับพี่น้อง ไปตามไปครับ สองตัว สองตัวครับพี่น้องสองตัว ปั๊บได้แล้วครับ แล้วก็ไปย่างให้ลูกชายกินกับพี่น้อง พอมาแล้วแต่ว่านี่ครับ FC ครับ ได้พอปนแล้วครับพี่น้อง ไป หาไปเลยครับ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วเขียดจิกครับ เอาแต่เขียดจิกย่างกินกับพอแล้วพี่น้อง กับเขาเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งครับ คนอีสานครับกินบ่เรื่องครับบ่เรื่องมากครับพี่น้อง จัดป่ายปอดเต้นนี่เหรอ เราใส่มือครับพี่น้อง รีแล้วรีแล้ว เห็นบ่ครับพี่น้องเขียวๆเต้นแล้วครับจับครับพี่น้อง ปอด ปอดอดเลยพี่น้องเอ้ยแห้วแล้ว บ่เป็นยังครับ มาจะทายหายพี่น้องครับบ่ได้แล้วพี่น้องต้องมาใหญ่นะครับเขียดจิกครับพี่น้อง บ่เป็นยังครับ เรากลับมาใหม่ครับพี่น้องหาวนใหม่มันก็ขึ้นมาคือเก่าแหละครับ บ่ได้ทายให้ พาน ตัวพานเห็นนะครับพี่น้อง <laughs> มาผู้เดียวครับบ่มีคนทายให้พี่น้อง ทายให้เห็นแต่เขียดนะครับพี่น้อง ไปขอบคุณหลายๆที่เป็นแรงใจให้พานโป๊ยสายล่าครับพี่น้อง จัดไป โอ๊ตพี่น้อง FC เอ้ยสองโต๊ะพุ่นพี่น้องมาตามไปเบิ่งครับ โอ้ไม่ไกลๆเอ้ยพี่น้อง วางคุบไปก่อนพี่น้องไปจับครับ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วของแซ่บ ปั๊บนี่ จักจะเอาเขียดอีโม่จักจะเอาเขียดจิกพี่น้อง อ่ะตัวใดก็เอาละครับ รีบไปใส่แล้วบ่อีกตัวหนึ่งเขียดจิกโอ้เขียดโม่ครับ เต้นจ่อยอ๋อมีกระซังมัน ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง สุดยอดหมานหมานหมาน ตามไปเลยครับ ครับได้พอปนพอย่างพอปนแล้วพี่น้อง มึงเอาใกล้ๆพี่น้อง แล้วใส่ใกล้ๆครับ สุดยอดเขียดโม่น้ำกับเขียดจิกน้ำพี่น้อง <laughs> หมานะครับพี่น้องมันนี่จัดไป ครับ หลังจากเลิกงานมากับ พานป่วยก็ออกหาเลาะครับพี่น้องพอได้ ตำปนพอได้ย่างกินกับข้าวครับ แรงนี่ครับพี่น้อง กินเดือกแน่นอนนึงพี่น้องวันทุ่ม2 ทุ่มครับพี่น้อง จัดไป ตัดภาพไป พี่น้องครับ นั่นแหละพี่น้องสิได้บ่มื้อนี้เนี่ย แต่สคุปเสียงมึงอย่าเต้นนะครับ ปั๊บโอ้ย อด พี่น้องเอ้ยแห้วเต้นจ่อยเสียโอ้นี่ขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง เขียดมันขุ่นพี่น้องเอาไปใส่หลัง อ่านบ่ได้ซ้ำเสียรีบ ไปหาไปเลยครับ ครับพี่น้องก็ สรุปผลงานครับพี่น้อง สรุปผลงานครับพี่น้อง FC ได้ปิ้งหนึ่งครับได้พอย่างครับ แก้คัดปะ พอกับเขาเวลาหนึ่งครับพี่น้องจัดไปหมานพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็คง ลา FC โดยเพียงแค่นี้นะพี่น้องเนาะก็สรุปผลงานครับก็พอได้ปิ้งหนึ่งครับ เก็บได้ต้มพี่น้อง จัดไป